ต้นอะโวคาโดนะฮะ อายุสามปีนะครับ ความสูงประมาณ สามเมตร อะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองนะฮะ อันนี้ลูกจะใหญ่ แล้วก็จะมีความมัน
นอนโก้แล้วมันอยากเทน้ำมันออก
อันนี้เป็น ต้นที่เพาะเมล็ดนะฮะ แต่ติดลูกก็ประมาณ สี่ห้า ปีฮะ แล้วแต่ว่าต้นสมบูรณ์ขนาดไหน นี่ต้นนึงนะฮะ อันนี้คนละพันธุ์นะครับ ในใบจะใหญ่ แต่จำไม่ได้แล้วว่าพันธุ์อะไร เพราะว่ากินแล้วเพาะเม็ด เพาะเม็ดแล้วก็มาปลูกนะฮะ อันนี้ต้นประมาณ สี่เมตรได้ ต้นเล็กๆก็เอามาปลูกใต้ต้นลำไยนะครับ เพราะว่า ต้องการให้ลำไยบังแสงให้ นี่ต้นลำไย บังแสง พอโตแล้วเราก็จะตัดกิ่งลำไยออกนะฮะ เพื่อที่จะให้รับแสงโดยตรง จะได้สังเคราะห์แสงแล้วก็ ติดดอก แต่ตอนนี้ ต้นยังเล็กอยู่ฮะ อายุแค่สามปี รออายุสัก สี่ห้า ปีฮะ ถ้าเขาเริ่มติดดอกอะไรเราก็จะ ตัดกิ่งลำไยออกเพื่อให้รับแสงนะฮะ ปลูกไว้แค่สองต้นนะ แค่พอกิน ในสวนของเรามี ไม้หลายอย่างฮะ
มึงไปดิมึงห่านไปดิ
พยายามจะเอามาปลูก อย่างละต้นสองต้นฮะ ให้มีกิน ตลอดฤดูตลอดทั้งปีนะฮะ ดู สวยมากฮะ งามมาก ใบ เงา อะโวคาโดฮะ เป็นสองสายพันธุ์นะฮะ อันนี้หนึ่งสายพันธุ์ อันนั้นหนึ่งสายพันธุ์ ถ้าผ่านแล้งได้นี่ก็ ถือว่าโอเคแล้วฮะ ดูแตกยอด ใบสวยมาก เรามารอลุ้นกันนะฮะว่า ปีที่สามที่สี่ ปีที่สี่ที่ห้า เขาจะพันธุ์อะไร ขอติดตามชมด้วยนะครับ กด ติดตามด้วยนะฮะ